สวัสดีครับ หลังจากช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะฮะมี ข่าวการปิดร้านนะฮะต้มเลือดหมูสอเจริญย่านประตูผีนะฮะ วันนี้เราก็พามา ชิมต้มเลือดหมูอีกร้านหนึ่งนะฮะร้านเจ๊หน่อยต้มเลือดหมูนะฮะ ถนนสนามบินซอย 13 ที่ร้านก็นอกจากมีต้มเลือดหมูแล้วนะฮะก็จะมี
ตื่นมาห้องน้ำพอดี
อาหารเคียงด้านอื่นนะฮะอย่างเช่นหมูปิ้งนะขนมข้าวหวานกุยชงกุยช่ายมีหมดทุกอย่างนะครับเต้าหู้เต้าหวยนมสด
คนก็ชอบ
มีทุกอย่างเลยจริงๆวันนี้พามาชมกัน แล้วก็สำหรับร้านเจ๊หน่อยต้มเลือดหมูนะฮะจุดเด่นก็คงจะอยู่ที่ หมูบะช่อนะฮะ จะเป็นที่เขาเรียกกันหมูเด้งหมูเด้งนะแต่เป็นหมูบะช่อสูตรโบราณนะฮะกับน้ำซุปที่หอมเข้มข้นนะฮะนี่ใช้เตาถ่านด้วยนะ ที่ร้านไม่มีเตาแก๊สเลยนะครับมีเตาถ่านล้วนๆเพื่อให้ได้กลิ่นควันของฟืน นี่ดูหมูบะช่อนะฮะ ทำสดๆใหม่ๆตั้งแต่เช้าเลย
ที่เดินมาก็กะว่าจะไลฟ์อยู่แหละ
หม้อต่อหม้อชามต่อชามนะครับไม่มีทำทิ้งไว้
อืม
สำหรับร้านเจ๊หน่อยต้มเลือดหมูนะครับขายมาประมาณ
อ๋อนั่นนะ
27-30 ปีนะฮะคร่าวๆตั้งแต่ลูกชายคนเล็กได้เข้าโรงเรียนนะฮะ บรรยากาศร้านก็คึกคักเลยทีเดียว นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชามหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ในหนึ่งชามนะครับก็จะมีนี่เลยเต็มๆนะฮะหมูปลาช่อนะมี เลือดหมูนะครับรวมไปถึงเครื่องในก็จะเป็นกระเพาะ ตับม้ามเตี้ยงจี้นะฮะมีใส่มาเต็มๆเลย ส่วนแอดไม่กินผักนะฮะวันนี้ นี่เป็นไง5นาทีหมด สำหรับใครที่ เป็นขาต้มเลือดหมูนะฮะตะเวนกินก็แนะนำเลยนะฮะร้านเจ๊หน่อยต้มเลือดหมูนะฮะถนนสนามบินซอย 13 ลองไปชิมกันครับ